สาม ขั้นตอนง่ายๆ สมัครแอปกรุงไทย Next ค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะคะ อันดับแรกต้องมีเลขบัตร เอ ที เอ็ม รหัสบัตร เอ ที เอ็ม อันดับที่สองจะต้องมีเลขบัตรประชาชน อันดับที่สามก็จะต้องมีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next อยู่ในโทรศัพท์ของคุณค่ะ ถ้าเป็นระบบ Android นะคะ ก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันได้ใน Play Store เมื่อโหลดเข้ามาแล้วก็เข้าไปในแอปพลิเคชันเลย หน้าตาของแอปพลิเคชันเวลาโหลดเข้ามาใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เรากดเลือกเข้าไปที่เข้าใช้งานด้วยบัตร เอ ที เอ็ม หรือเดบิต พอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขให้เราอ่านนะคะ ก็อ่านให้ครบถ้วนนะ เมื่อเราอ่านครบถ้วนแล้วเนี่ยก็กดยอมรับเลย หลังจากที่เรายอมรับแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูล ก็จะมีเลขบัตรประชาชน เลขบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็รหัสบัตร เอ ที เอ็ม กรอกไปเลยจ้า อ้อ รหัสบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยก็เป็นรหัสที่เราใช้ในการกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะคะ
Okay.
จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรายืนยันการใช้บริการนะคะ โดยที่เขาจะมีรหัส โอ ที พี เนี่ยส่งเข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ของเรา ก็ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไปนะคะ พอรหัส โอ ที พี เข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ของเราแล้วเนี่ยก็นำรหัสมากรอกเลย จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ แค่นี้เราก็กดเข้ามาในแอปพลิเคชันได้แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยเพียงแค่ สาม ขั้นตอนเราก็สามารถใช้บริการกรุงไทย Next ได้ง่ายๆโดยไม่ต้องเสียเวลาไปที่หน้าเคาน์เตอร์เลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้บริการเสริมเนี่ยภายในแอปพลิเคชันได้นะคะ อย่างเช่นกดเงินแบบไม่ใช้บัตร ต้องขอกระซิบบอกเลยว่าถอนเงินแบบไม่ใช้บัตร เมื่อเราใช้บริการต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อยากติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือว่าทริคง่ายๆในชีวิตประจำวันก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ